ไปต่อหรือพอแค่นี้ โค้ชฮุนไดตอบเรื่องอนาคตวิภาวี หลังโชว์แจ่ม เด่นทั้งรุกรับ คังซองฮยองเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรทตอบเรื่องอนาคตวิภาวี หลังโชว์แจ่มเด่นทั้งรุกรับ วันที่ 13 มกราคม 67 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีก เกาหลี ฤดูกาล 2023-24 รอบ 4 ฮุนไดฮิลสเตรทของมด วิภาวีสีทอง ทีมจ่าฝูงเฉือนชนะ GS Caltex 3-2 เซตเก็บเพิ่มเป็น 52 คะแนน นำเป็นจ่าฝูงของลีกทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างพิงค์สไปเดอร์ 5 คะแนน ล่าสุดคังซองฮยองเฮดโค้ชณไดฮิลสเตรทออกมาพูดถึงการต่อสัญญากับสาวไทยในซีซั่นหน้า โดยระบุว่ายังเร็วเกินไปที่จะแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการต่อสัญญากับวิภาวี ผู้เล่นต้องเข้ากับทีมได้ดีและผมสงสัยว่าจะมีคนที่ดีพอๆกับวิภาวีหรือเปล่า 1 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเราทำงานร่วมกันได้ดีผมคิดว่า เราควรไปต่อด้วยกันถ้าเป็นไปได้ ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ